ข้อนี้เป็นข้อสอบ A-Level คณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งสอบไปเมื่อมีนาหกเจ็ด เป็นเรื่องภาคตัดกรวยนะครับ จากโจทย์นะเราจะเห็นว่าเป็น x กำลังสองกับเป็น y กำลังสอง ถ้าเครื่องหมายต่างกัน จะเป็น Hyperbola นะครับ ถ้าเหมือนกันจะเป็นวงรีนะ ส่วนถ้าสัมประสิทธิ์เหมือนกันเลยจะเป็นวงกลม ถ้าเป็นกำลังหนึ่งกับกำลังสองนะครับนะอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นพาราโบลา นะแยกให้ชัดนะครับ คราวนี้โจทย์ถามลักษณะกราฟนะครับ เป็นไปตามข้อใดนะถ้าถามลักษณะกราฟก็ ต้องจัดรูปนะครับ ให้อยู่ในรูปมาตรฐาน คราวนี้รูปมาตรฐานก็คือต้องจัดให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จัดกลุ่ม x กับ x y กับ y ส่วนตัวเลขย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง นะแล้วก็ดึงสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองนะ กับ y กำลังสองเนี่ยออกมา ของ x นะครับก็เป็นเก้านะดึงเก้าเสร็จไปหาร เนี่ยก็ได้ตามนี้ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เว้นไว้นะครับ จะหาหลังมาเติมก็คือต้องเป็นบวกหลังกำลังสอง นะส่วนของ y นะครับ เราดึงลบสิบหก ก็จะเป็น y กำลังสองลบสิบ y นะเว้นหลังไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่บวกหลังกำลังสอง สองสี่เจ็ดนะครับ ลบอยู่ย้ายไปบวก นะคราวนี้เทคนิคง่ายๆเวลาหาหลังกำลังสองนะ ตรงกลางเป็นอะไรนะครับ เราก็จับหารสองเสีย สองหารด้วยสองได้หนึ่งนี่ก็กลายเป็นหลังก็คือหนึ่งกำลังสอง นะตรงนี้สิบนะครับ หารด้วยสองได้ห้าก็เป็นห้ากำลังสอง คราวนี้ถ้าซ้ายเนี่ยบวกเข้าไปขวาก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปด้วย นะคราวนี้ถามว่าบวกอะไร ถามว่าบวกหนึ่งกำลังสองไหม ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันมีเก้าข้างหน้าด้วยเนี่ยถ้าเรากระจายไปก็แสดงว่าเก้าไปคูณด้วย ก็ต้องเป็นเก้าคูณหนึ่งกำลังสอง นะส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถามว่าใช่ห้ากำลังสองเฉยๆไหมก็ไม่ใช่อีกเนี่ยเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีลบสิบหกก็ต้องเอาลบสิบหกเนี่ยเข้าไปคูณ เนี่ยพอได้เสร็จปุ๊บก็ทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ หน้าคือ x กลางบวกใส่บวกหลังคือหนึ่งนะทั้งหมดกำลังสอง หน้าคือ y กลางคือลบ หลังคือห้าทั้งหมดกำลังสอง นะส่วนตัวนี้ได้สอง สี่ เจ็ดเหมือนเดิมนะครับหนึ่งคูณเก้า เก้า ยี่สิบห้าคูณสิบหก ได้สี่ร้อยแต่ว่ามีลบอยู่ด้วยนะเป็นลบสี่ร้อย ต่อไปก็เคลียร์ทางขวานะครับเพื่อไม่เปลืองบรรทัดนะ รวมตรงนี้เลยนะครับ สอง สี่ เจ็ดบวกเก้าเป็นสอง ห้า หกไปลบสี่ร้อยนะครับก็ติดลบร้อยสี่สิบสี่ นี่ก็เหลือเท่านี้นะ เสร็จแล้วก็ให้หารนะครับด้วย ลบร้อยสี่สิบสี่เนี่ยตลอดสมการ เนี่ยขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะเนี่ยหารทุกตัวนะครับ ด้วยลบร้อยสี่สิบสี่ก็คือตรงนี้เป็นอะไรก็หารตรงนั้นเลย สำหรับหลายๆคนน่าจะคุ้นๆแล้วนะ เพราะว่าต้องจัดทางขวาเนี่ยให้เป็นหนึ่งนะครับ เนี่ยต้องจัดทางขวาเนี่ยให้เป็นหนึ่ง นะส่วนนี้บวกหารลบได้ลบได้ลบเท่าไหร่ขอมาเขียนทางขวานะ สลับกันหน่อยนะในบวกหารลบได้ลบขอเขียนข้างหลังนะ คราวนี้เก้าตัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ จะได้ สิบหก ถัดไปครับ ไอตัวหลังนะลบหารลบได้บวกขอมาเขียนข้างหน้านะ แล้วสิบหกตัดกับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จะได้เก้านะครับ เดี๋ยวพอเราได้สมการนี้ออกมาแล้วนะ มันก็อยู่ในรูปมาตรฐานนะครับของ Hyperbola โดยที่ถ้า y นะครับกำลังสองเนี่ยอยู่หน้า แล้ว x กำลังสองนี่เป็นลบนะครับอยู่หลังแบบนี้จะเป็น Hyperbola แบบตั้ง นะโดยจุดศูนย์กลางนะครับก็จะเป็นคู่อันดับ เอช เค นะถ้ารูปมาตรฐานนะไอ้ตรง x ตรงนี้มองเป็น x ลบ h เนี่ยกำลังสอง เพราะฉะนั้น h ก็จะเป็นลบหนึ่งเนี่ยจุดยอดจะเป็นลบหนึ่ง ส่วนค่า k นะครับค่า k ก็คือตรงเนี้ยนะครับให้มองเป็น y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเพราะฉะนั้น k คือห้านะครับเพราะฉะนั้นจุดยอดนะครับตรงค่า y ก็จะเป็นห้า แล้วในช้อยนะครับก็ถามทุกช้อยเลยนะก็ถามจุดยอด จุดยอดนะครับให้ดูตรงนี้นะ เสร็จแล้วถามว่ามันขยับขึ้นกี่หน่วยลงกี่หน่วย ให้ดูที่ค่า ตัวที่อยู่ใต้ ตัวหน้านะ ให้มองเป็น a กำลังสอง เนี่ยเพราะ a ก็เท่ากับบวกลบสามนะครับขอใช้เฉพาะค่าบวก ตัว a นี่แหละเป็นตัวบอกว่าจากจุดศูนย์กลางตรงนี้จะเรียกว่าจุดศูนย์กลางนะ จะเลื่อนไปหาจุดยอดนะครับกี่หน่วยเนี่ยเลื่อนขึ้นไปสามหน่วยเลื่อนลงมาเนี่ยตัว a เป็นตัวบอกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเลื่อนจากลบหนึ่งห้าขึ้นไปสามหน่วย x จะเท่าเดิม y เดิมห้าบวกสามไปก็เป็นแปด ส่วนถ้าเลื่อนลงนะครับ x ก็เท่าเดิม จาก y เดิมห้านะครับลบไปสามก็เหลือสอง เพราะฉะนั้นจุดยอดที่ได้นะครับก็จะเป็นลบหนึ่งแปดกับลบหนึ่งสอง ตอบข้อ สองนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกแล้วก็กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับ